สำหรับคนที่มาลงแลบนะฮะให้มาที่ห้อง 15410 ครับเป็นห้องแรกในการที่จะมายืมอุปกรณ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ดูว่าห้องของตัวเองอยู่ห้องไหนก็จะมีแค่2ห้องก็คือห้อง 406 กับห้อง 408 ที่จะใช้สำหรับการทดลองนะฮะให้เข้าห้องของตัวเองเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเรา fix จำนวนโต๊ะไว้พอดีกับจำนวนคนอยู่แล้ว อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้อง 407 ครับเป็นห้องคอมพิวเตอร์สำหรับคนที่ไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์มานะไม่มีโปรแกรม Adobe ก็สามารถที่จะไปใช้งานที่ห้อง 407 ได้แต่ต้องใช้ในเวลาเรียนนะครับถ้าเกิดว่าหมดเวลาเรียนแล้วเนี่ยก็จะปิดห้องดังนั้นต้องมาทำการทดลองให้เสร็จบันทึกผลการทดลองแล้วก็ไปเขียนการทดลองที่บ้านมีเวลาถึงเที่ยงคืนในการทำส่งและก็เราจะไม่เจอกันผมก็จะอยู่ห้องข้างๆอีกห้องหนึ่งซึ่งเราจะคุยกันผ่าน อินเทอร์เน็ตเอาหลังจากที่เบิกอุปกรณ์มาแล้วเนี่ยเราจะได้กล่องสำหรับทำการทดลองนะก็คือกล่องนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับเปิดกล่องมาจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะฮะก็จะเป็น prototyping board นี่เลยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานอีกทีนึงนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะอันดับแรกคือ prototyping board ต้องดูให้ครบนะครับว่ามีของครบหรือเปล่า อันดับที่2ก็คือกล่องนี้นะกล่องนี้ก็จะมีสาย jumper แล้วก็มีอุปกรณ์นะตัวต้านทานตัว capacitor ตัวบาบาบาที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะนี้คือมีกล่องนี้นะต้องเช็คก่อนว่าของครบไหมนะกล่องของใครของมันนะครับห้ามไปยืมของกลุ่มอื่นนะถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็ให้ไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยว่าขาดตัวไหนตัวไหนนะครับก็นะก็ดูแล้วกันนะว่ากล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะมีของครบไหมถ้าไม่ครบนะห้ามหยิบของกลุ่มอื่นห้ามหยิบของกล่องอื่นเด็ดขาดนะให้ไปบอกนะอาจจะมีตัวเสียอยู่ก็ไปแจ้งนะว่าตัวไหนเสียแล้วก็เอาทิ้งไป และตัวที่3กล่องนี้ กล่องนี้ก็จะเป็น power supply นะครับแต่ว่ามันจะเป็นไฟกระแสสลับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ไฟกระแสสลับนะ ก็ยังไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องไฟกระแสสลับ 12 โวลต์ที่เตรียมไว้ให้นะครับและก็มีสายไฟ นะมีตัวคีบด้วยนะครับมีสายไฟสีแดงกับสีดำนะครับสีแดงเนี่ยเราจะใช้แทนตัวไฟสีดำเนี่ยก็จะเป็นกราวนะฮะมีสัญลักษณ์ของมัน ก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์นะครับเท่านี้นะเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมาดูกันว่าบนโต๊ะเนี่ยนะที่เหลือเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มาถึงตัวแรกเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ของเรานะ ก็จะเป็น power supply ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้กล่องนั้นก็มาใช้ที่เครื่องนี้ได้นะฮะ ก็จะมีไฟ DC ให้ เห็นไหม DC แล้วก็มีไฟ AC ให้ แล้วก็มีช่วงของแรงดันมาให้ ก็เลือกใช้ให้ถูกนะครับ ก็สัญลักษณ์ก็ตามนี้เลยนะ สีดำเป็นไง สีดำก็คือเป็น ground นะครับ สีแดงก็คือเป็นไฟนะ สีน้ำเงินก็จะเป็นไฟลบ สีแดงก็จะเป็นไฟบวกนะ สัญลักษณ์ง่ายมากนะ แล้วก็สามารถที่จะมาดูมิเตอร์ได้เลยนะว่าไฟที่ออกมาเนี่ยเท่าไหร่นะ มันก็จะมีมิเตอร์ขึ้นให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกก็จะเป็น power supply นะ เป็นตัวใหม่นะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย โอเค ต่อมา ก็เป็น generator ด้วยนะฮะ แล้วก็มีมิเตอร์ด้วย ตัวนี้ที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวนี้นะ ตัวบนเนี่ยก็จะเป็นตัวมิเตอร์ ก็จะมีให้เลือกนะว่าเรากำลังจะวัดอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีในการทดลองนะนี้ผมแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ตัวล่างก็จะเป็นเครื่องกำเนิดสัญญาณนะเป็นตัว gen ตัวนี้คือมิเตอร์นะครับ มันจะเป็นดิจิตอลมาเลยสำหรับการทดลองของเรานะ มันจะไม่เป็นตัวเครื่องมาแล้วนะครับ โอเค ต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวออสซิโลสโคปซึ่งจะเป็นรุ่นเก่านะฮะ แต่ตัวที่เราจะต้องใช้ในการทดลองก็คือตัวนี้นะครับ เป็นออสซิโลสโคปตัวใหม่ของเรานะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่ามันใช้งานยังไงตามการทดลองเลย ก็วันนี้ ก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆนะว่าเวลาที่ไปเบิกอุปกรณ์มา เราจะได้อะไรมาบ้าง และก็บนโต๊ะมีอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะใช้ออสซิโลสโคปตัวเก่านะ ก็สามารถใช้งานได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าเวลาที่ผมทำการทดลองเนี่ย ผมจะใช้ตัวใหม่ นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการแนะนำอุปกรณ์นะครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ อธิบายนะเนื้อหาในแลบแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันครับ